ครับสวัสดีครับวันนี้ผม มาแนะนำนะครับวิธีการอัพ วิธีการเล่น นะที่คิดว่าง่ายที่สุดนะเป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมคิดเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ อยากให้ทุกคน จัดโซ่ก่อนนะครับจัดโซ่ก่อน พยายามจัด หลักๆนะครับจะเป็นสายค้อน2นะพื้นฐานอยู่แล้วสายค้อนเนี่ย2สายก็คือจะเป็นสายเผาระเบิด นะแล้วก็สาย ลิงอาละวาด ส่วนสายว่องไวเนี่ยก็จะเป็น1สาย1สายไปเลยนะครับ1สายไปเลย ต่อมาก็สายซับนี่จะแบ่งเป็น3ผมแบ่งเป็น3นะครับก็เป็น สายที่เพิ่มเกรด นะสายเพิ่มเกรด สายที่เป็นโล่นะครับส่วนใหญ่เป็นโล่ แล้วก็สายที่เป็นสาย full sup นะ full sup ที่เหลือจะเป็นควบคุม2ควบคุมนี่ ก็จะมี สายงูชิงสวรรค์นะครับอันนี้พวกนี้จะใช้กระดูกงูชิงสวรรค์ และสายหนึ่งคือสมาธิ นะครับสมาธิ ถ้าใครปั้นแยกได้ก็ปั้นแยกนะแล้วเอามาเป็นหูเรียหน้าแล้วกันมายืน ปั้นแยกได้ปั้นนะ เพราะว่าถ้าป๋อมันไม่ได้ลงกับทีมเนี่ยมัน เหมือนมันไม่สุด นะครับ ต่อมานะครับถ้า เราเริ่มเล่นเนี่ยถ้า เกิดว่าโซ่เราพลาดตั้งแต่ต้นนะครับ ต่อไปอ่ะพอเราเล่นไป นานๆเข้า มันจะจัดทีมไม่ได้นะแล้วมันไปต่อไม่ได้ด้วย มันจะทำให้เรา สร้างทีมไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ มันเล่นแล้วมันติดขัดอ่ะแล้วมันไม่มีความสุขสุดท้ายก็จะจบที่คำว่าเลิกนะครับ ทีนี้วิธีการอัพนะครับ สมมุติว่า อันนี้ก่อนดีกว่า ให้เราสร้างทีมนะครับขึ้นมา2ทีม นะ ก็คือสังเกตว่าทีมวิญญาจารย์สำรองเนี่ย ทีมวิญญาจารย์สำรอง ก็จะเป็นพวกทีมโซ่ของเราเมื่อกี้ที่เราสร้างไว้ นะครับ ก็ให้ใส่มันทุกตัวไปเลย แล้วสำหรับคนที่ สามารถทำได้นะ ถ้าทำได้นะครับ พยายามจัดออฟแหวนเนี่ย ให้เป็นออฟเดียวกัน นะ เพื่ออะไร เพื่อที่ในอนาคตพอเราเล่นเนี่ย แหวนเราจะได้เหลือ นะเหลือใช้ นะจัดออฟแหวน พยายามจัดออฟแหวนถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใส่เท่าที่มีนะครับ อันนี้ผมจัดเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ผมใส่เป็น crit damage เพราะว่าจะเอาไปให้ นาลีนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ ATK นะครับ ก็คือ ทีมแรกนะครับ ทีมแรกก็คือให้ใส่โซ่ ให้เป็นทีมโซ่ของเราทั้งหมด เพื่อเวลาเราอัปเกรดเนี่ย ทั้ง ID ของเราเนี่ยมันจะเติบโตตามไปด้วย นะ มันจะเติบโตตามไป พร้อมกันทั้งหมด คือต่อให้เราอัพตัวเดียวมันก็สายเดียวที่เราผูกกับหลงหลงเนี่ย สมมติเราอัพหลงหลง สายเดียวที่เราผูกกับหลงหลงมันก็ เติบโตไปด้วย ครับ ในส่วนทีมที่2นะ ผม ก็จะใส่เป็นพวกตัวที่เราปั้นแยก เช่น ขี่ลมนะครับ ที่ว่าผมใช้ในทีมตีกระดูกอยู่แล้ว ขี่ลมนะครับ แล้วก็ จะเป็นไต้ซือนะครับ ที่ผมใช้สำหรับพวก บัฟกิจกรรมนะครับ เพราะว่าแหวน2สาย1เขาเนี่ย ก็จะเสริม damage ให้เรา เนี่ยอัปเกรด เขาจะมี buff อัปเกรดให้เรานะครับ หลักๆแค่นี้ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ย ผมจะเพิ่มสายควบคุมไป2ตัว เพราะอะไร นะ ผมใส่ควบคุมไป2ตัวให้มาอยู่ในช่อง2ด้วย เพราะ เวลาผมกดใช้งานในทีมโซ่เนี่ยมันเลือกได้แค่6ตัวนะครับ ซึ่ง 6 ตัวตอนเรากดใช้งานเนี่ย ตอนเราอัปเกรดเนี่ยเราไม่ควรเลือกสายควบคุมเข้ามา หรือถ้าเราจะเลือกสายควบคุม เราก็ต้องไม่เลือก สายโจมตีหนัก นะ นี่เราก็ต้องไม่เลือกสายโจมตีหนัก ให้เป็นสายนึง ให้เป็นสายสายไป แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่าเราไม่เลือกควบคุมดีกว่านะ เพราะพอเราอัพเนี่ย นึกถึงว่าทรัพยากรเราทำไมถึง แล้วก็ให้ควบคุมมาอยู่ในช่องที่2นะ ทีนี้ หลักๆนะครับสองทีมนี้แค่นั้น ใครจะเพิ่มสายซับเข้ามาอีกตัวก็ได้นะครับ สายที่ว่าปั้นแยก อันนี้ก็ปั้นแยกนะ ID พี่เขาปั้นแยกเหมือนกันนะครับ ผมก็ปั้นแยก ผมคิดว่าเหมือน หมายเหตุเดียวอันเนี้ยกับบอเนี่ยว่าถ้าในทีมไหนไม่มี2ตัวเนี้ยคือมันไม่สุดไง ผมเลยว่าปั้นแยกดีกว่า นะครับ ส่วนในทีมที่ว่า ปั้นแยก2ตัวนี้ก็คือ เราไม่ค่อย จะอะไรกับมันมากนะ ก็เอาแค่ใส่ไปยืนในทีม ให้ทีมอยู่รอดแค่นี้ ทีนี้กลับมาที่ สมมุตินะครับ สมมุติ วันเนี้ยเราฟาร์ม quest รายวันเนี่ยทั้งหมดแล้ว เราได้ของทรัพยากรมานะ พวกสมุนไพรอะไรเรากดใช้ไปแล้ว สมมติเรากดใช้ไปแล้ว นะ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นทีมโซ่ก่อน เปลี่ยนเป็นทีมโซ่ แบบนี้ ผมไม่เลือกทีมควบคุมนะ เพราะว่าควบคุมผมเอาไปอยู่ในช่อง2ละ เพราะยังไงทรัพยากรของควบคุมในชุดแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนึกออกไหมสมุนไพรเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ในตัวควบคุมไหน เพราะมันไม่มีตัวควบคุมไง เราก็ไม่ได้ต้องใช้มัน นี้ผมก็จะมาเริ่มจากอัปเกรดเนี่ยให้อัปเกรดตามที่ระบบมันแนะนำเลยนะครับ อัปเกรดตามที่ระบบแนะนำเลย
于我们的时代，
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
必将风云。
เพราะลองคิดว่า เมื่อทรัพยากรมันเยอะ มันก็จะเอาไปให้ตัวที่สามารถใช้ได้ก่อนนะครับ
于我们的时代，
เอาไปให้ตัวที่สามารถใช้ได้ก่อน เหมือนเมื่อกี้เอาให้ถังเฉิน เพราะถังเฉินสามารถใช้ได้ก่อน แล้วมันก็ มีแค่ตัวเดียว
于我们的时代，
มันก็ได้ถังเฉินเต็มๆอยู่แล้ว
必。
ทีนี้ มันก็จะมีทรัพยากรที่เหลือนะ สมมติว่าผมอัปเกรดหมดแล้วนะครับ ดูมีไหม เนี่ย สมมติว่าผมอัปเกรดหมดแล้ว ก็จะไปเปลี่ยนเป็นทีมสำรอง2ซึ่งที่มีควบคุมอยู่ด้วย2ตัวนะ ที่มีควบคุมอยู่ด้วย2ตัว และตัวอื่นๆที่เราปั้นแยกนะครับ ปั๊บ นี่เห็นไหม เราก็อัปเกรดเลย
没有废物的武魂，
นี่เมื่อกี้มันไม่ได้ไปอัปเกรดในสาย
只有废物魂师。
โจมตีหลัก นะ สายโจมตีหนักในโซ่นะ แต่ว่ามันเอามาให้อัพให้กับไต้ซือ ซึ่งเป็นตัวที่เราปั้นแยกนะครับ เราก็อัพไปนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กระดูกวิญญาณไม่ต้องไปสนใจนะครับ เปลี่ยนกระดูกวิญญาณ หัวข้อกระดูกวิญญาณไม่ต้องสนใจนะครับ ตีบวกวงแหวน ทำไปนะ อะไรที่ทำได้ทำไป ในส่วนของกระดูกเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ปกติผมจะเก็บกระดูกก่อน จะเอากระดูกไปเก็บในตัวที่ว่า เราไม่ได้ใช้ นะ โอเค หมดแล้ว ทีนี้ เทคนิคอีกเทคนิคนึงที่ผมบอกนะ เมื่อเราฟาร์ม เนี่ย เมื่อเราฟาร์ม ไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ไปได้ระยะหนึ่งแล้ว ให้เราเกิดใหม่ นะ เกิดใหม่ เพราะ2ตัวที่เราปั้นแยกไต้ซือกับขี่ลมอ่ะ เราไม่ค่อยได้ เราไม่ได้ใช้งานมันแบบ full option อยู่แล้ว นะครับ ไม่ได้ใช้งานมัน full option อยู่แล้ว เราจับมันเกิดใหม่ได้เลย นะ จับมันเกิดใหม่ได้เลย เกิดใหม่อยู่ไหนแล้ว นี่สมมุติกรณีเรา ฟาร์มมาแล้วสักระยะนึงนะ สักเดือนนึงก็ได้ แล้วแต่เราจะวางแผนนะครับ มันจะ boost damage ครั้งนึงอ่ะ เนี่ยจับมันเกิดใหม่เลย ทรัพยากรเราได้คืน แต่ทรัพยากรที่เราจะเอามาใช้จริงๆอ่ะ ก็คือ พวกสมุด up level แล้วก็สมุนไพรนะครับ เนี่ยเราเกิดใหม่ พอเกิดใหม่แล้วขั้นตอนต่อไปกันพลาดนะครับ กันพลาด ให้เรามาทำตัวละครเนี่ย
信徒们的祈祷。
ให้ได้เลเวล
我御风而来，
40 เพื่ออะไร เพื่อที่ได้เปิดวงแหวน
伴你看遍花开。
4 นะครับ เห็นไหมเราได้สมุด มาเป็นหมื่นเลย 17,000นะ เยอะนะเยอะเยอะจริงๆ นี่ผมฟาร์มเดือนนึงเนี่ย เดือนหนึ่งนะครับก่อนจะเกิดใหม่มาแค่เวล40นะ แล้วเราก็มาทะลวงมัน แบบนี้ เพื่อให้แหวนเปิด4วงแค่นั้นเพื่อให้เราเพียงพอกับการใช้งานมัน ในทีมที่เรา
信徒们。
没有废物的武魂，只有废物的魂师。
ต้องใช้นะ 2ตัวเลย เพราะเดี๋ยวในอนาคตเราก็ฟาร์มมันต่อถูกไหม เร็วมันขึ้นอยู่แล้ว ทำฟาร์มแบบที่ผมสอนตอนแรกอะ เปลี่ยนทีม1อัปเกรดแล้วก็เลื่อนมาเป็นทีม2ทำแบบนี้สักเดือนทรัพยากรที่เหลือใช้จากทีม1อ่ะมันจะมาตกถึงไอ้พวกนี้ นะไม่ได้หมายความว่าเราไปเก็บเลเวลแล้วมันฟาร์มได้นะ คือเราเหลือใช้จากทีม1แล้วเราเอามาใส่ทีม2นะครับ อ่ะทีนี้เสร็จแล้วเมื่อกี้ ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าพอเราเปลี่ยนทีมเนี่ย แหวนที่มันเคยใส่ก่อนหน้านี้มันจะกลับมาตามที่เราเซตไว้4วงเท่ากัน แค่เลเวลมันลดลงแค่นั้นเอง อ่ะทีนี้เราก็กลับมาทีม1เหมือนเดิมนะไม่ต้องใส่ควบคุมเข้าไป ควบคุมเดี๋ยวไว้ในทีม2นี่เห็นไหม ของเราเยอะรอบนี้เราจะอัปเกรด
属于我们的时代。
อ่ะดูนะจากพลังเท่าไหร่26 521
属于我们的时代，
งั้นมันก็ดีกว่านะครับนี่จากอภิชาติ 32นะ
必将风云激荡。
อภิชาติ32ปั๊บ อัจฉริยะ15คิดดูคุณ
我已率先摘取神奇的桂冠，
มันเร็วไหม นี่อติชาติ
光明与秩序的世纪
ปั๊บ จาก31ไป 34นะมันค่อนข้างใช้เยอะอยู่
不再遥远。
เพราะอะไรที่ว่า
我已率先摘取神奇的桂冠，
สายค้อนเนี่ยมันถึงน้อยรู้ไหม
光明与秩序的世纪
เพราะว่าสายค้อนเราปั้น 2ตัวนึกออกปะนี่เราปั้นด้วนไฟด้วย
不再遥远。
今晚我就把你的愿望装。
ตอนที่เราอัพทรัพยากรก่อนจะเหลือไปถึงไส้ซือ
今晚我就把你的，
เราอัพ 2ตัวนี้ก่อนแล้ว
今晚我就把你的愿望装进礼盒里。
นะครับ แล้วมันถึงส่วนที่เหลือตกไปถึงไส้ซือ นะ แค่นั้น ทีนี้เราก็มาอัพเลเวลนะครับ
今晚我就属于我们的时代，
พี่เขาก็จะเต็มหมดแล้วนะครับ
必。
เราแค่ทำทีมโซ่
今晚我就把你的愿望装进礼盒里。
นะ ใช้เยอะมากนะครับ1เลเวลนี่ใช้ประมาณ 4,000 นี่จาก 13,000นี่เหลือน้อยมากเลยเดี๋ยวนะไงหายไป
有根大香肠。
6,000 มันใช้เยอะนะครับ แลกกับที่ว่าเราฟาร์มมา
我想遨游四海，
เนี่ย
踏风而行。
หมดละเหลือ 1,300 แต่แค่เนี้ยเลเวลเราเต็ม
属于我们的时代。
69 ทุกตัวแล้วเห็นไหม
我想，
ทันเลเวลหลักเราแล้วทันเลเวลหลักเรา
好了。
เนี่ยอัพต่อครับสมุนไพร
属于我们的时代，
นี่
必将风云激荡。
เยอะเห็นไหมมันใช้เยอะมากนะ ระดับอัจฉริยะนี่ใช้เยอะมากเลยนะครับ อัพ ก็อัพมัน หวยไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน แค่นั้น นี่คือหมดแล้วหมดแล้วนะ ต่อไปสายควบคุม ทีนี้มาสายควบคุม
我御风而来，
ถ้าแบบเนี้ย
伴你看。
มันยังไงมันต้องกลับมาพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราอัพเลเวลก่อนดีกว่า
信徒们的祈祷。
欢迎来到海马城做客，
มาอัพเลเวลก่อน
这里并没有太多规矩。
เนี่ยอัพไม่ได้เลเวลไม่พอ 65
玲珑投子，
เห็นไหมขนาด 65 มา 1,300นี่ยังไม่พอเลยนะ
安魂不入骨相思。
ก็ไม่เป็นไรในเมื่อมันไม่ได้ก็ไม่ต้องอัพ
我御风而来，
อันนี้คือตังทอนแล้วนะ
伴你看遍花开。
ถ้ามองในมุมก็คือว่าเนี่ยคือตังทอนแล้วที่มันจะตกมาเหลือมันเหมือนกันความรู้สึกเดียวกันเลยก็คือ ความรู้สึกเดียวกันก็คือ เราอัพช่องหนึ่ง ใช่ไหม อัพช่องหนึ่งแล้วเราก็มาอัพช่องสอง แล้วเราก็มาอัพช่องสอง แล้วเราก็มาทำตามเหมือนเดิมแบบที่เราทำช่องหนึ่ง
我御风而来，
ของที่มันเหลือ
伴你看遍花开。
มันก็จะตกมาถึงตัวนี้ ตัวที่ว่าอยู่ในตัวที่เราปั้นแยก
没有废物的武魂，
นะครับ
只有
เห็นไหม เนี่ยทำแค่เนี้ยทำทุกวัน
我御风而来，伴你看遍花开。
คุณไม่ต้องกลัวเลยคุณทำทุกวัน
没有废物的武魂，
เนี่ย
只有废物的魂师。没有废物的武魂，
คือตังทอนละตังทอนคืนมาให้เขา
只有废物。
คุณไม่ต้องกลัวว่าพอคุณเกิดใหม่แล้วคุณกลับมาอัพมันเนี่ย
我御风而来，伴你看遍。
มันจะไม่แข็ง เพราะปกติมันก็ อยู่ได้นะมันยืนได้นะมันไม่ใช่มันยืนไม่ได้นะ มันก็ยืนได้
信徒们的祈祷。
เมื่อกี้ผมลืม
我御风而来。
ใส่ชุดเทพให้เขา ใส่ก่อนเพราะพวกนี้ผมไม่ได้เซ็ตกระดูกไว้ ชุดเทพด้วย เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการใส่ชุดเทพดีกว่า
没有废物。
ทีนี้มาชุดเทพนะครับชุดเทพเนี่ยพอเราได้มาเนี่ยแต่ละครั้งเราฟาร์มมา ไม่ว่าจะจากศึกกู้แผ่นดินหรืออะไรนะครับไม่ว่าเราจะฟาร์มมาจากศึกกู้แผ่นดินหรือได้มาจากการประมูล หรือว่าได้มาจากกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สมมติเราได้มานะ เราไม่รู้ว่าชิ้นไหนดีชิ้นไหนไม่ดีถูกไหมเรากะไม่ได้
信徒。
วิธีก็เหมือนกันครับให้เรากลับมาที่โซ่หนึ่งก่อน โซ่หนึ่ง เหมือนเดิมเลยนะโซ่หนึ่งก็คือตัวสำรองหลักของเราอะ
属于我们的时代。
ให้กดมาที่เทวราช แล้วเลื่อนลูกศรนะเลื่อนลูกศรไปทางขวา ไปทีละตัวทีละตัว ถ้าไอเทมไหนที่ว่ามันมีคุณสมบัติดีกว่าชิ้นแรกชิ้นเดิมเนี่ย มันจะขึ้นแจ้งเตือนให้เราว่า เนี่ยคุณควรเปลี่ยน ก็ให้เราเปลี่ยนแค่นั้น เนี่ยเลื่อนไป ไอ้ที่ผมไอ้เนี่ยมันขึ้นเตือนนะแต่ว่าผมไม่ได้เพราะมันเป็นตัวของถังหญ้านะ มันเป็นตัวที่เรามาผูกเฉยๆเราก็เลยไม่ต้องนี่ พอมันบอกว่าดีกว่าก็แค่เปลี่ยน เห็นไหม เนี่ยขี่ลมยังไงเราต้องใส่แล้วขี่ลมอ่ะ เนี่ยพอมันขึ้นแบบเนี้ยเราก็แค่เปลี่ยน แล้วของเดิมที่มันใส่อยู่ก่อนตัวก่อนนั้นเนี่ยมันก็จะไปอัปเกรดในตัวต่อไปนึกออกปะ มันก็จะไปอัปเกรดอยู่ในตัวต่อไป มันไม่ได้หายไปไหนนะ เนี่ย อะไรอ่านเตซื้อ เนี่ยแค่เนี้ย ถ้าได้ของดีมาใหม่เหมือนตอนนี้เราใส่ระดับ R R หรือ SR เนี่ย R ถ้ามันเป็น R SR ก็มานะมันก็จะขึ้นลูกศรเมื่อกี้เราก็แค่เปลี่ยนมัน แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดตัวที่เราเป็นโซ่หลักนะครับ แค่นั้น ส่วนวิธีการ ที่ว่าจะให้เรา ไปบันไดได้เร็วเนี่ยเลื่อนบันไดเทพได้เร็วเนี่ย ให้เราดู quest ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะเขียนบอก ช่องแรกนะบรรทัดบนสุด ติดตั้งชุดส่วนขาสีส้ม6อัน เนี่ยคุณขาดอันเดียวเนี่ย5/6คุณขาดอันเดียว ประมูลมาก็ได้ครับ150เพชรถ้ามีกำลังนะ150เพชรเนี่ยคุณได้26 26อะไรเนี่ยพิธีสักการะ เนี่ยเหมือนกัน สีส้ม สีส้มส่วนศีรษะเนี่ยอันเดียวนะคุณหาแค่อันเดียว150เพชรเหมือนกันสีส้มอ่ะ150เพชรหมดเลยผมไปดูมาละ เนี่ยได้มา43นี่เหมือนกัน ถ้าใส่3อัน43อีกเนี่ยถ้าคุณเพิ่มมาอีก300เพชรเนี่ยคุณได้80กว่า80กว่าแล้วนี่อะไร ชุดเทพส่วนศีรษะสีส้มเนี่ย2อัน เนี่ยมันเหมือนกันนะ2 quest เนี่ย quest ที่2กับ quest ที่4เนี่ยมันเหมือนกันนะ เนี่ยคุณรวมกันคุณได้86บวก93อ่ะ100กว่านะเป็น100กว่า100กว่าเนี่ยคุณสามารถผ่านไอ้บันไดเนี่ย ได้เกือบ10ขั้น นะครับเกือบ10ขั้น แล้วก็อย่าลืมว่ามันยังมีนี่ ลำดับการท้า นะ เราได้จากนี้ด้วย นะ เนี่ยแต่หลักๆเนี่ยผมอยากให้ทำ quest เนี่ยให้ครบนะคุณแค่ดูว่าคุณขาดศีรษะสีส้ม2อันคุณไม่ต้องคิดมากเลย คุณก็แค่ไปซื้อมานะสีส้ม2อันคุณก็แค่ซื้อมา2อันแค่นั้น3อันคุณก็ซื้อมา3อันแล้วคุณก็มาทำแบบวิธีที่ผมบอกเมื่อกี้ ว่าตัวไหนมันขาดว่าตัวไหนมันขาดว่าคุณก็ มาเลือกใช่ไหม ทำแบบวิธีผมบอกที่ผมบอกเนี่ย
与我们的
ตัวไหนมันขาดคุณก็แค่เลื่อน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  อันไหนอัปเกรดคุณก็ใส่ไป แค่นั้นนะครับ นะ หลักๆไม่มีอะไรละเนี่ยผมแค่จะมาสอนวิธีการอัปเกรด ที่ว่าทำให้ทั้ง ID เราเนี่ย มันไปต่อได้นะมันไม่ตันมันไม่รู้สึกตันไม่รู้สึกเบื่อ นะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะถ้าเป็นไปได้นะครับวงแหวนถ้าคุณสามารถใส่ให้เป็นออฟเดียวกันได้ นะ แต่ช่วงแรกๆอ่ะอาจทำไม่ได้หรอกเพราะว่าบางคนแบบแหวนมันไม่ได้เหลือไงใช่ไหม ก็ใส่เท่าที่เรามีกำลังก่อน แต่พอถึงระดับหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะมันต้องใช้แบบออฟแหวนออฟเดียวอะไรเงี้ยคุณค่อยมาจัด เนี่ยอย่าง เนี่ยผมมีสายซับทั้งสองช่องใช่ไหมครับ เนี่ยดูอย่างทางย่านะ เนี่ยผมใส่คลิ damage เพื่ออะไรเพื่อที่ผมจะเอาไว้ให้นารี นะครับ แล้วก็ ปอไซซี ผมใส่เป็นแหวนหนึ่ง สายหนึ่งเลย1111ใช่ไหม นี่มาดูช่องหนึ่งช่องที่สองที่ผมทำนะครับถังหญ้าเนี่ย ผมใส่เป็นแหวน off speed เห็นไหมผมก็ได้แล้วสองสายมีแหวน speed กับ แหวน crit damage ใช่ไหมแล้วก็มาในส่วนของปอไซซีก็จะเป็นในสายของ ตีกระดูกสายปีกใช่ไหม2212สายเขตแดน เนี่ยเท่านี้เราก็มีแหวนเหลือนะแหวนเหลือ คุณต้องรีบคุณสร้างไปเรื่อยๆยิ่งตอนนี้มีตู้โส7ด้วย นะถ้าคุณสามารถเปิดการันตีได้คุณก็เปิดไป ถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อย980เพชรอะควรซื้อมาเก็บไว้ ส่วนตัวไหนที่มันมีไม่ครบนี่ไอ้สื่อนี่ผมตั้งใจเก็บ speed นะครับเพราะอะไร speed เนี่ย ในอนาคตเนี่ยเผื่อผมได้กลับมาใช้ทีมหมาลมนึกออกไหม ถ้าผมมีแหวน speed เนี่ยหมาลมผมก็พังงาดได้เหมือนกัน นะ อันนี้ก็ speed เหมือนกัน speed ในที่นี้ ผมไม่ค่อย ไม่เห็นนะสายปีกที่ใช้ speed นะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอปัญหาคือ speed ไม่ถึง นึกออกไหมพอเราจัดทีมเนี่ย เหมือนทีมเนี่ยทีมแบบเนี้ยสมมติว่าผมอยากให้เสือมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่ speed ผมมันขาดอยู่เนี่ยนิดเดียว ผมได้เอามันมาใช้แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย นะ ส่วน ที่แปลนผมตอนนี้ที่คิดไว้เนี่ยผมกำลังหาข้อมูลก่อนว่า ในสายค้อนเนี่ยเราควร ใช้ off อะไร crit rate กับ ATK นะตอนนี้กำลังคิดอยู่ crit rate หรือ ATK แล้วก็สายนี้ด้วย เนี่ย crit rate หรือ ATK กำลังคิดอยู่นะจะได้เปลี่ยนมันให้รู้แล้วรู้รอดไป ส่วน แนะนำอีกอย่างนึงนะครับ ในส่วนของกระดูกส่วนนอก
我已率先摘取神奇的桂。
แต่ส่วนนอกเนี่ย ผมไปดูพวก ลำดับต้นๆนะ ผมเพิ่งมาตรัสรู้ว่า เขาทำอายุกันก่อน เขาทำอายุกันก่อน เพราะว่า มันเพิ่ม stack นะมันเพิ่ม stack เยอะมาก เนี่ยมันก็มีอะไร ATK ใช่ไหม Create Defense แล้วก็ Crit Damage นี่มันเพิ่มเยอะมากเลยนะ เนี่ยลองเปรียบเทียบ นะครับ เนี่ยถ้าเราทำอายุ อันนี้มันทำได้ถึง 300,000 กว่านะผมไหม อายุได้ถึง 345,000 ปี ซึ่งอันนี้ทำเราตันเต็มที่ก็204 204,000 stack มันที่บวกมันก็จะน้อยกว่าเราจึงเห็นว่าพวกที่อยู่ลำดับต้นๆเนี่ยทำไมเขาถึง ใส่ดาวผีทั้งที่ดาวผีไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แต่จริงเขาใส่เพื่อเอา stack นะเขาใส่เพื่อเอา stack เนี่ยผมไปดูให้ นี่ อันนี้ ก็ใส่ เนี่ย 240,000มันเต็มแค่ 240,000แล้ว stack มันก็ไม่ได้เยอะ23ดูก่อนคนนึง นี่ดาวผี เห็นไหมครับเมื่อกี้ crit damage 23นะของในส่วนของ ไอ สายหนึ่งอ่ะ พอมาสาย2อ่ะ มัน31มันบวกมาเยอะมาก ถ้าอันนี้บวกเยอะคุณไม่ต้องดูเลยว่าอย่างอื่นจะบวกเยอะไหมอย่างอื่นมันก็เยอะเหมือนกัน นะ ยิ่งถ้าคุณสามารถทำดาวไว้ก่อนนะแล้วก็ตีบวกเนี่ยตีบวกให้มันตันได้เร็วที่สุด ยิ่งดีนะครับส่วนสำหรับใครที่เป็นนะไอ
我已率先。
欢迎来到海马城做客。
มีนาไอ ม้าน้ำนะครับเหมือนกันเลย อันนี้เขาแนะนำมานะ ว่าให้ทำ stack ก่อนเพราะอะไร มันบวกเสริม crit damage นะครับมันบวกเสริม crit damage หลักๆแค่นี้นะ
我已率先摘取神奇信徒们的祈祷。
ตอนแรกอะผมคิดว่าดาวมันไม่อายุมันไม่สำคัญนะเนี่ยผมก็ทำแค่แสนปีแล้วผมก็ ไปอัพชีพจรก่อนผมไปมั่วอยู่กับชีพจรเนี่ย เสียลูกแก้วเยอะมาก นะ เสียลูกแก้วเยอะมากชีพจรจนลืมดูไปว่า stack มันก็บวกเยอะเหมือนกัน stack บวกเยอะ เช่นกันนะครับ เนี่ย แค่แสนปีนะบวก ATK 7.66% นะครับอันนี้ พลังโจมตีบวก 12% 3 ดาวเต็มได้แค่ 12 เห็นไหม มันก็ไม่ได้ต่างเยอะถ้าคุณทำอายุได้ก่อนให้ทำอายุนะ ทำอายุ นะครับ
欢迎来到海马城做客，
หลักๆแค่นั้นนะผมก็
这里。
แนะนำได้เท่านี้นะ มีอะไรสงสัยก็ถามกันมาได้นะครับ สำหรับอีกอย่างหนึ่งนะ นี่สำหรับใครที่เลเวลตันนะ ตอนนี้ 69 แล้วมันตันแล้วใช่ไหม แนะนำนะครับ ทำ quest รายวันนะ คุณอย่าไปกดรับนะ ถ้ากดรับเนี่ย คุณเสียไปเยอะมากนะครับ ถ้ากดรับเนี่ย คุณจะได้ EXP แค่ 10% นะ 10% เท่านั้น คุณไม่ต้องกดรับ แล้วก็ให้มันหมดวันนะครับ มันจะเด้งเข้ากล่องจดหมายแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่ที่เซิร์ฟ patch มันอัปเดตถึงเวล 70 คุณค่อยมากดรับ นะ คุณจะได้เปรียบคนอื่น นะครับ มันจะไปถือเป็นการดองไปในตัวแล้วกันนะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก แต่เหมือนถ้า ID หลักผมวันนี้ผมก็เผลอกดไป ลืมตัว มือไวไปหน่อยนะครับ โอเค นี่ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ 20 กว่านาทีผมอัดคลิปมา หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ